หมักโคนสวยๆไม่ชมอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ นกผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้เอาหมักโคลน สวยๆ อันนี้คือเทาเงินพื้นครีมค่ะ
เอ๊ะอย่าบูลลี่เสียงลูกเขานะ
นี่เลยค่ะ สีนี้เป็นสีที่แบบว่าขายดิบขายดีนะคะเทน้ำเทท่า
เขาเป็นหนุ่มแล้วอย่านะ
เป็นสีที่สวยหรูดูดีดูแพงค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ นกให้ดูเป็นลายดอกบัว ลายดอกบัวก็คือต่อเชิงด้วยลายบัวใหญ่ค่ะ ลายปราสาทใจค่ะนกขอโทษค่ะ อันนี้เป็นลายปราสาทใจนะคะนี่ค่ะ ลายดอกบัวสวยๆเป็นลายโบราณลาย เหมือนลายไทยอะค่ะ งามค่ะผืนนี้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพื้นครีมนะคะ ใครสนใจก็ทักทายได้ค่ะ สีที่ฮอตฮิตค่ะ แล้วอันนี้เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ เป็นกับสีเขียวเข้มที่เคยทำมาแล้วเขียวอมฟ้าเขียวเข้มๆอะค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวอ่อน เหมือนสีเขียวก้านมะลิค่ะ นี่เลยค่ะ
เขายังเป็นเด็กอยู่เด็กประถมอยู่จะว่าเขาเป็นหนุ่มได้ไงเดี๋ยวเหอะ
แล้วก็พื้นสีครีมนะคะเป็นลายดอกบัวค่ะ น้องค่อยลายใกล้ๆละมุนมากค่ะ
โตแต่ตัว
สีสวยสวยมากค่ะ เป็นการออกแบบสีมาใหม่นะคะ พื้นสีครีมค่ะ
ต้องเพื่อนต้องเล่นอะไรนะเล่นเพื่อนน้องก่อน
เนี่ยนกให้ดูใกล้ๆหลายๆมุมหลายๆมิตินะคะ อันนี้เป็นผ้าทอบ้านเรา
น้องควรมีเพื่อนเล่นนะ
แล้วก็เชิงก็จะเป็นลายปราสาทใหญ่ยกด้วยสีเดียวกันกับตัวซิ่นค่ะ
เออใช่ เออใช่
หัวก็จะออกสีนี่ค่ะเหลืองครีมค่ะ
น้องไม่มีเพื่อนเล่นต้องเล่นเพื่อนน้องก่อน
นี่
ป.6อยู่อะ
ใส่แล้วก็จะละมุนขนาดนี้ใส่งานแต่งได้เลยค่ะ สวยค่ะ หรือใครจะไปตัดเป็น ซิ่นเจ้าสาวก็งามค่ะนี่ค่ะ บางคนเอาไปตัดเป็นเสื้อก็มีนะคะ หรือตัดกางเกงก็ได้ค่ะ ผ้าบ้านเราคือลักษณะของผ้าหมักโคลนอันนี้คือเนื้อนุ่มทิ้งตัวใส่สบายค่ะ แล้วก็อีกผืนหนึ่งเอามาให้ดูเนี่ยสีเขียวเข้มค่ะ หรือเขาจะออกสีเขียวอมฟ้าเขียวสวยค่ะ เขียวนี้นะคะ ไม่ค่อยได้มีมา ซึ่งเราเพิ่งทำมาใหม่ สีใหม่ที่ออกมาไม่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ เป็นสีที่เป็นที่นิยมณตอนนี้ค่ะ ออกมาเท่าไหร่ก็หมดนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักทายได้ค่ะ รับประกันเลยว่าทุกผืนผ้าทอบ้านเราเนี่ย สีไม่ตกผ้าไม่หดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไม่ย้วยด้วยค่ะ ใส่สวยนานค่ะ 10-20 ปีก็ยังได้อยู่ค่ะ อันนี้ผืนที่2ที่มาให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ ดูไกลๆดูทั้งหมดก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลายริ้วลงลายยืนนะคะ หรือใครๆที่แบบว่าอยากได้ลายยืนค่ะคุณนกอันนี้เลยค่ะ นกเอามาให้ชมนะคะ อันนี้เป็นการออกแบบใหม่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาเงินริ้ว มีริ้วเส้นฝ้ายสีฟ้าๆเพื่อมีเสน่ห์มีสีสันของซิ่นนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ
อ๋อทำน้ำปลาหวานกับสะเดาเหรอ
แล้วก็เชิงต่อด้วยลายมน16ค่ะ ดอกของตัวซิ่นแล้วก็เชิงซิ่นเป็นสีเดียวกันหมดเลยค่ะนี่เลยค่ะใครที่สีนี้อยากบอกเป็นสีที่เคยขายดีมาก่อนค่ะแล้วผืนที่สองที่เป็นลายยืนก็คือสีฟ้าค่ะ
เปล่า
นี่ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปเอา
ฟ้าเทาค่ะอันนี้ค่ะยกดอกด้วยสีฟ้าพื้นก็จะเป็นฟ้าเทาๆ
เอามาอะไรนะเอาไอ้เล่นนี้ในนั้นมาชั่วโมงนึงแล้ว
อันนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะนี่เลยค่ะ
ก็จะให้เขาพักสักหน่อยหนึ่งพามาเซเว่น
แล้วก็มีริ้วด้วยสีเหลืองนะคะเพื่อให้ดูมีสีสันสดใสนิดนึงค่ะ
ใช่ แล้วก็ซื้อนม เพราะว่าเมื่อวานแม่กลับเย็นลืมซื้อนม
สีสวยค่ะนี่เลยค่ะ แล้วก็เชิงนะคะเป็นลายดอกบัวหมู่ค่ะก็คือมีหลายแถวค่ะ
เมื่อวานหนูก็แทบไม่ได้โพสต์เลย
ใครที่อยากได้ลายยืนอำพรางหุ่นก็จัดไปเลยค่ะแล้วนกมีมาอีกเฉดสีหนึ่งนะคะที่ไม้ชมนี่ค่ะ
มันแล้วแต่อารมณ์เจี๊ยบหนู เรามีหลายอย่าง
อันนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่เลยค่ะเขียวเข้มๆนะคะเนี่ยอันนี้ก็สวยริ้ว
ตอนแรกว่าจะไป
ที่แทรกเข้าไปก็คือสีขาวนะคะเส้นฝ้ายสีขาวค่ะ
ตอนหัวค่ำ 6 โมงกว่านะต้น 6:30 ไป
นี่ค่ะเขาก็จะดูสวยโดดเด่นขึ้นมา
แล้วก็ว่าจะชวนต้นไปแต่ลูกชายเขาอื่นๆมึนๆก็เลยอ่ะไม่ไปก็ไม่ไป
ใครที่ชอบสดใสหน่อยก็อาจจะเป็นโทนฟ้าใครที่ชอบ เข้มๆหน่อยก็อาจจะเป็นโทนเขียวนี้ค่ะลายเหมือนกันค่ะปูกาวเรียบร้อยแล้วพร้อมนุ่งสวมใส่ได้เลยค่ะหรือจะแกะไปตัดเป็นซิ่นสำเร็จก็ได้ค่ะสวยทุกเฉดสีนะคะน่าชวนมองเป็นที่สุดค่ะ เนื้อนุ่มใส่สบายใครที่ชอบผ้านิ่มๆนก เนี่ยค่ะเชียร์ผ้าหมักโคลนแล้วชุดนี้ก็สีงามสีแปลกสีไม่เหมือนใครสวยทุกชิ้นค่ะฝากติดตามชมด้วยค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นกหาผ้าสวยๆมาให้ชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ